เป็นผู้หญิงอยู่ในสังคมไทยอะกดดันนะ ต้องขาวสิ ต้องผอมสิ เรามีพฤติกรรมสองอย่างที่เปลี่ยนไป คุณหมอวันนั้นก็เลยบอกว่าเธอเป็นบูลิเมียนะ
ถ้าเกิดใครมีอาการเหล่านี้คือแนะนำให้ไปพบแพทย์ดีกว่า เราต้องทำเพราะว่าเรารักตัวเองไม่ใช่เราเกลียดรูปร่างตัวเอง Hello ทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะอย่างที่เห็นที่ปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปเลยนะคะ ก็คือเราจะมาพูดเกี่ยวกับ eating disorder แล้วก็ diet culture ในไทยนะคะ คลิปนี้เราก็มีเพื่อนมาแชร์ประสบการณ์ด้วยนะคะ แนะนำพี่อาร์มก่อนเลยค่ะ ให้พี่อาร์มแนะนำตัว
โอเค อาร์มนะคะลลีลดาสิริสุขมลนะคะ ปีนี้ก็อายุ สามสิบแปด แล้วนะคะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับแบบเครื่องประดับคาเฟ่แล้วก็เอ่อพวกสตูดิโอสอนทำเครื่องประดับต่างๆนะคะ
เรากับพี่อาร์มเหมือนรู้จักกันคือไปยิมเดียวกันด้วย ฉะนั้นเราจะมีการแบบว่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายหรือว่าการกิน แล้วเราก็เคยมีเรื่องแชร์กันเรื่องแบบ
อืม
eating disorder กันแล้วคร่าวๆ แต่วันนี้เราชวนพี่อาร์มมาเพื่อจะแบบ dig deep หรือว่าคุยให้มันลึกเข้าไปอีก คือเพื่อเป็นความรู้แล้วก็แบบเผื่อใครหลาย ๆ คนแบบสนใจหรือคิดว่าตัวเองมีอาการว่าแบบเอ๊ะฉันเป็นหรือเปล่า รู้สึกว่าช่วงนี้เคร่งครัดกับการกินมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจในรูปร่างตัวเองสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยอ่ะถ้างั้นเราเริ่มต้นพูดถึงเป็น beauty standard แล้วก็ diet culture ในไทยก่อนละกันพี่อาร์มรู้สึกว่า diet culture ในไทยแล้วก็ beauty standard ในไทยมันมันสูงไหม แล้วก็สำหรับตัวเราเราคิดว่าเราตาม beauty standard หรือเปล่า
มันคือภาพรวมเลย คือทั้งหน้าตาแล้วก็รูปร่างใช่ไหมคะในไทยเนี่ยเรารู้สึกว่ามีความกดดันค่อนข้างสูงนะต้องขาวสิ
อืม อืม
ต้องผอมสิ ถึงจะเรียกว่าสวย
อืม
จริงๆเป็นผู้หญิงอยู่ในสังคมไทยอะกดดันนะ เพราะว่ามันไม่ได้ขาวได้ทุกคนดูแดดสิอ่าใช่
อืม ถ้าเราพูดถึง beauty standard เราจะนึกถึง type แบบหรือว่าสเปคของผู้ชายไทย ก็คือจะต้องแบบขาวตัวเล็ก
อืม
แล้วก็แบบผมยาวอ่ะอ่ะถ้าพูดถึงในตัวมนปีที่ผ่านมาเนี่ย
ขาวหมวยอะไรอย่างงี้
เข้ามาแบบเหยียบในวงการอินฟลูเอนเซอร์มากขึ้น เราจะรู้สึกถึงความกดดันเลยว่าเราจะต้องเป็นแบบนั้นจะต้องดูเป็นอย่างนี้
อืม
แอบ toxic เบาๆนะ คืออย่างแรกเลยมันก็คือความคาดหวังของสังคมว่าถ้าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ถ้าถ้าจะต้องมีคนติดตาม เฮ้ยทำไมคนนี้ไม่เห็นเหมือนที่ฉันคิดเลยอะไรอย่างเงี้ย อีกส่วนหนึ่งแล้วว่ามันก็คือมาจากภายในด้วยว่าเรากดดันตัวเองแค่ไหน
อืม
คือถ้าเกิดเป็นคนที่มีความมั่นใจหรือว่าถูกปลูกฝังแบบเติบโตมาด้วยพ่อแม่ที่แบบว่าเฮ้ยอยู่อยู่แค่เป็นตัวอยู่แล้วมันก็โอเคแล้วนะ อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าสำหรับคนที่แบบเหมือนเป็นคนขี้ขี้เขินขี้อายไม่มีความมั่นใจมันรู้สึกว่า beauty standard มันจะมีผลต่อจิตใจค่อนข้างเยอะ
ขนาดอาร์มเองอะค่ะจริงๆเป็นคนที่มั่นใจเรื่องรูปร่างมาตลอดเลยอะ
อืมอืม
แต่พอเหมือนช่วงที่อวบขึ้นอะก็จะโดนทักแบบไปกินอะไรมาไปกินอะไรมา
กินข้าวค่ะ
เปลี่ยนเรื่องเราเปลี่ยนเรื่องแล้วเราก็จะกลับมาว่าไปกินอะไรมาจนเราแบบเอาเรา happy กับหุ่นเรานะ
อื
แต่อ้วนมากเลยนะอยู่อย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยสิบห้านาทีจริงๆคือเหมือนเราก็เอ๊ะเฮ้ยอะมันก็
ม แรงอ่ะ อืม งั้นปู background มาก่อนว่าเมื่อก่อนพี่อาร์มเป็นรูปร่างยังไง
อืม
รู้สึกว่าตัวเองฟิตกับ beauty standard ไหมแล้วตอนนี้เป็นยังไง
คือเมื่อก่อนเนี่ยฟิตมาก <laughs> เพราะว่าน้ำหนัก
อืมอืม
สี่สิบสอง ตัวเล็กเลย ไม่เคยมีแบบไขมันในร่างกายเลยเคยวัด body fat เราได้ศูนย์อะ
อื ม เฮ้
ตลอด over แบบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จนถึงประมาณสามสิบกว่า
แล้วเรามีจุดเปลี่ยนไหม
จุดเปลี่ยนก็คือโควิดนะคะ
โควิด
คือเราอ่ะเป็นเจ้าของธุรกิจ ดังนั้นเหมือนแบบจังหวะที่โควิดเนอะอย่างที่เราเข้าใจว่าจิวเวลรี่มันไม่ใช่ปัจจัยสี่
อืม มันกระทบสุดๆไปเลย อืมอืม
อ่า ดังนั้นถ้าคนจะตัดอะไรอ่ะ เขาก็ต้องตัดจิวเวลรี่ออกก่อนมันไม่ได้จำเป็นแล้วทุกทุกคนก็อยู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีลูกน้องอะไรเงี้ย
อืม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  อืม
เราคิดว่าเราไม่เครียดนะ
อืม
จริงๆเราเราคิดว่าเฮ้ยตอนนั้นเราสู้ได้
อืม
เราก็ปรับกลยุทธ์ทางการตลาด แต่ว่าเราแบบ unconscious มากๆเลย แล้วเราเครียด
อืม
แต่ว่าเราออกไปเจอเพื่อนเราก็ยังยิ้มไปกินข้าวก็สนุกเจอพนักงานเราก็
อืมอืม
cheer up ว่าเออสู้ๆนะไม่เป็นไร
อืม
แต่จริงๆลึกๆอ่ะเราเครียด
อืม ความเครียดนั้นส่งผลกระทบต่อร่างกายเรายังไงบ้าง
เรามีพฤติกรรมสองอย่างที่เปลี่ยนไปแบบ คือจริงๆเราเป็นคนชอบช้อปปิ้งอยู่แล้ว แต่ตอนนั้นอะเริ่มช้อปปิ้งกับสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ คือทุกๆวันจะต้องตื่นมาเพื่อซื้ออะไรบางอย่าง
อืม
ขอแค่ได้เดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต ขอแค่ได้เข้าแอปพลิเคชันที่แบบช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อแบบเป็น window shopping
อืม อืมอืมอืม มันเหมือนระบายความเครียด
ใช่เพื่อซื้อซื้ออะไรไม่รู้ซื้อทุกอย่าง เราเห็นของที่มาส่งที่บ้านแล้วเราอุ๊ยไม่ได้จำ
จำนวนมันแบบมหาศาล
ใช่ใช่เราไม่ได้เราไม่ได้ต้องการมันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การกินที่เหมือนผิดปกติเลย
อืม อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่คนที่ต้องควบคุมอาหารอะไรดังนั้นน่ะเรากินอะไรก็ได้แต่ว่าเราไม่ใช่
อืม
type คนที่ชอบกินเบเกอรี่เลย
ก็คือเป็นคนไม่กิน junk food ไม่กินอาหารที่ไม่ค่อย healthy ประมาณนั้น
คือเราไม่ได้ concern เรื่อง healthy ไม่ healthy แต่ว่าเป็น category ของอาหารที่เราไม่ได้ชอบ
แนวนั้นเออที่เราไม่ได้ชอบอืม
เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินอาหารไทย แต่ช่วงนั้นอ่ะเรากินทุกอย่าง มีวันหนึ่งที่
อืม
peak ที่สุดในชีวิตก็คือตื่นเช้ามาสั่งพูดพูดยี่ห้อได้ใช่ไหม
อ่าได้
ตื่นเช้ามากิน Subway
เออ
กลางวันเรากิน เค เอฟ ซี ตรงตกเย็นต้องกินพิซซ่า ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเลย
คาร์บล้วน <laughs> ค่ะ
ใช่
เออคาร์บเป็นหลักอืม
เรากินอยู่กินกินอย่างนั้นน่ะหรือไปคาเฟ่อะกินครัวซองคนเดียวสองอันเป็นคนติดเบเกอรี่เป็นคนติดน้ำตาลเป็นคนติดข้าวต้องกินข้าวเยอะๆไม่งั้นจะไม่อิ่มแล้วมันก็เหมือนทุกๆคนนะคะที่แบบเวลาที่มันรับน้ำตาลเข้าไปแล้วน้ำน้ำตาลมันก็คือสิ่งเสพติดที่น่ากลัวกว่ายาบ้าเนอะ
อืม เออจริง จริงจริง
ดังนั้นมันก็ยิ่งต้องการร่างกายเราก็ต้องการปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นทุกๆวันอะไรเงี้ยคิดว่า
อื ม แล้วตอนนั้นเราเราเริ่มรู้ตัวป่ะว่าเฮ้ยพฤติกรรมเรามันแปลกๆแล้วนะ
คือตอนนั้นน่ะโชคดีที่เราอะออกกำลังกายอยู่เราไม่รู้ตัวเลยไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคไม่ดีเพราะว่ามันตัวใหญ่ขึ้นแต่ว่ายังมีกล้ามเนื้อ
อืมอืมอืม
ทุกคนที่อยู่ในแวดวงออกกำลังกายของเราเขาก็นึกว่าเราบิวไง
เรามารู้ได้ไงว่าเราเริ่มแบบเราเป็นโรคหรือเป็นอะไรเงี้ย
จริงๆคิดว่าตัวเองตะกะ <laughs> แค่นั้นเลย
<laughs> เออเออแค่คิดว่าการกินเราเปลี่ยนไป
ใช่แต่ว่ามันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เหมือนเรารู้สึกว่าเหมือนเรามีปัญหากับเพื่อน
อืม อื
แล้วเราเหมือน
ม
emotional มาก
อืม
อารมณ์เราเหมือนสวิงมากคือเราร้องไห้จนแบบเหมือนคนตัวสั่นแล้ว
อืม อืม
ทุกคนก็เฮ้ยอันเนี้ยมันผิดปกติแล้วนะนี่ไม่ใช่เธอนะอืมก็เลยเหมือนไปหาคุณหมอจิต
อื ม อื ม อ่า
จิตแพทย์ก่อน
อ่าอ่าแล้วแล้วหลังจากจุดนั้นอะเราเราทำยังไงต่อคะเราไปโรงพยาบาลไหมหรือว่าเรา
คือคนรอบข้างเริ่มอยู่ด้วยไม่ไหวแล้วเพราะเราเริ่มกรี๊ดอะปัดของกรี๊ดแล้วก็ปัดของลงจากโต๊ะอะไรเงี้ยซึ่งละครเราคิดว่าเฮ้ยมันมันเกิดขึ้นได้ยังไงกับเรา
อื มอืม แต่มันเหมือน control อารมณ์ไม่ได้
control ไม่ได้คือขึ้นขึ้นเร็วลงเร็วคุณหมอวันนั้นก็เลยบอกว่าเธอเป็นบูลิเมียนะใช่กับไทรอยด์ใช่ไทรอยด์อะรู้ทีหลังเพราะตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็นไทรอยด์จนต้องไปวัดผล
แล้วไทรอยด์ด้วยปะตรงนั้น ก็คือสองอันควบ อ๋อ อืม
คือไทรอยด์อาร์มเป็นแบบ hyper แบบหนักมากคือค่าปกติที่คุณหมอบอกอะคือ ศูนย์จุดสาม หรือ ศูนย์จุดสี่ของอาร์มเนี่ยค่าที่สมองใส่ไทรอยด์คือ
อืม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ก็คือสมองไม่สั่งไทรอยด์เลยเพราะว่าไทรอยด์อาร์มทำงานหนักมากอาร์ม
อืม
hyper มากๆเหมือนื
อ ม
ทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยส่งผลต่อพฤติกรรม ใช่ทั้งการกินอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ
อืม ต่อมานะคะเรามาพูดถึง eating disorder กันบ้าง จริงๆแล้วว่า eating disorder เนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆคนยังไม่ได้รู้ขนาดนั้น เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นข้อมูลที่หาได้ง่ายหรือแพร่หลายในสื่อในไทยต่างๆ เท่าที่เราหาข้อมูลมานะ ก็คือมันจะมี สาม อันหลักๆด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือ anorexia anorexia เนี่ยจะเป็นรูปแบบของ eating disorder ที่ที่คือเราจะคิดว่าเราอ้วนอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าร่างกายเราจะแบบเป็นยังไงก็ตาม ไม่ว่าเราจะผอมหรือจะรูปร่างแบบไหน เราในความคิดของเราเราจะคิดว่าเราอ้วนอยู่ตลอดเวลา แล้วมันจะสั่งให้ตัวเองไม่กินอ่ะ ก็คืออดอาหาร บางคนก็คืออดไปเลย หรือว่าบางคนที่ไม่อยากจะให้คนรอบข้างรู้ เขาก็จะมีการแบบเขี่ยอาหารทำเป็นกินแต่จริงๆแล้วไม่กิน แล้วก็อย่างที่สองคือบูลิเมีย บูลิเมียก็คือการที่เรากินแล้วก็ล้วงคอ ซึ่งเอออันเนี้ยพี่อาร์มอาจจะมาแชร์ในอีกแบบนึงก็ได้ว่าเออที่ถูกวินิจฉัยมาแล้วก็ความเป็นจริงมันเป็นยังไงอันเนี้ย แต่อันนี้คือข้อมูลที่เรา research มาเนาะ ก็สำหรับอย่างที่สามก็คือ binge eating disorder นะคะ ซึ่ง binge eating เนี่ยเวลาที่เรากินแบบ control ตัวเองไม่ได้อะคือกินอิ่มแล้วท้องอิ่มแต่ปากคือหยุดกินไม่ได้ คือกินยัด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 เข้าไป ความที่มันต่างกับบูลิเมียก็คือ binge eating ก็คือกินแล้วไม่ต้องล้วงคอก็ได้ แต่แต่คือมันเน้นที่ปริมาณมากกว่าว่าคนที่ binge อะไม่สามารถ control ไม่ไม่ไม่สามารถ control แบบจุดต้องหยุดกินได้อะไรประมาณนี้ เมื่อกี้พี่พี่อาร์มบอกไปว่าแบบไปหาหมอแล้วก็เขา diagnose ว่าเป็นบูลิเมีย
ค่ะ อืม
เออ journey ในการเป็นบูลิเมียแล้วก็การฟื้นตัวของพี่อาร์มอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
คือบูลิเมียของอาร์มนะคะก็คือกินสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะก็คือกินเข้าไปโดยที่เหมือนตอนกินอ่ะเรา happy นะแต่พอตกคืนกลางคืนอ่ะเราก็จะมีโรคจิตบางอย่างก็คือขึ้นไปชั่งตาชั่งตลอดเวลา
อืม อืมเหมือนรู้สึกผิดปะ
รู้สึกผิดเศร้าที่กินลงไปทำไม ควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วก็ปฏิญาณตัวเองว่าอืมพรุ่งนี้จะไม่กินแล้วจะไม่เอาจะเริ่มใหม่แต่พรุ่งนี้มันทำไม่ได้เพราะว่า
ก็กินใหม่
คนเราปกติในชีวิตประจำวันอะเราก็จะเหมือนมีเรื่องหลายๆอย่างต้องคิดเรื่องงานครอบครัววันนี้จะไปไหนหรืออะไรเงี้ยจังหวะที่เป็นบูลิเมียอามคิดแต่เรื่องกินทั้งวันเลยอะกินมื้อนี้อยู่อะแต่
อืม อื ม
plan ahead แล้วว่ามื้อหน้าฉันจะกินอะไรก็คิดถึงแต่เรื่องกินแล้วก็พอกินเยอะๆกินปริมาณที่มันไม่เหมาะสมกินอาหารไม่ดีก็ guilty รู้สึกผิด
อืมไม่รู้
อ่ะมีอาการที่กินเยอะมากจนท้องมันไม่ย่อยอ่ะอืมกระเพาะมันย่อยไม่ได้แล้วเพราะมัน
อืม อาหารมันก็เลยตีขึ้นมา
ใช่ก็คือทรมานมากแล้วก็อ้วกออกมาเป็นอยู่หลายครั้ง
อืม อืม พอเราไปโรงพยาบาลแล้วหมอบอกว่าเราเป็นบูลิเมียหรือเป็น eating disorder แล้วเนี่ย เออ เขามีแบบการ plan ในการรักษายังไงบ้างให้เราแบบกลับมาแบบใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมโดยที่แบบเออเราไม่แบบ obsess กับเรื่องกินเรื่องอะไรเงี้ย
คุณหมอก็จะสอบถามเพราะว่าแต่ละคนจะมีพฤติกรรมไม่เหมือนกันคุณหมอก็ให้ยาให้ยารับประทานโดยที่ตอนแรกก็ให้แบบสองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ยาแก้เครียดด้วยเพราะว่าเราเครียดเวลาที่เราลดน้ำหนักแล้วเราทำไม่สำเร็จอะพอเราไม่
อืม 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 อืม
achieve ใช่ปะมันก็เป็นความล้มเหลว
อืม
แล้วแต่เราก็มีพลังในการที่จะลดน้ำหนักหลายๆครั้งนะแล้วมันก็ล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ย
อืม คนที่ดูอยู่แล้วกันที่เขามีความสงสัยว่าแบบเฮ้ยฉันจะเป็นหรือเปล่าวะพี่อาร์มแบบมีมีคำแนะนำยังไงบ้างว่าแบบว่าเธอควรที่จะสำรวจตัวเองยังไงคือมีวิธีแนะนำไหมว่าแบบเออให้ดูตัวเองยังไงหรือว่าควรที่จะเริ่มเขาเรียกว่าอะไรอะหาความช่วยเหลือได้ยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วอะค่ะตัวเราเองอะ <laughs> จะรู้จักตัวเองดีมากที่สุดคืออะไรที่มันไม่เหมือนเดิมอะหรือถ้าเราไม่ได้เป็นหรือคนรอบข้างเป็นอะเราสังเกตเพื่อนได้ว่าเฮ้ยช่วงนี้กินกินเยอะผิดปกตินะแบบ
อืม เออ เออเออเครียดอะไรหรือเปล่าอืมอืม
อะไรเครียดอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่า
อืมอืมเห็นด้วยกับพี่อาร์มเลยคือถ้าเกิดใครได้ดูคลิปเรารีวิวแอปพลิเคชันคุยกับจิตแพทย์อะเราพูดถึงเอ่อเรื่องของความแบบอาจจะซึมเศร้าหรือไม่ซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเหมือนกันคือโควิดคนมนว่าคนที่อยู่ในวงการท่องเที่ยวคือเป็นเยอะมากว่าแบบเครียดอะ
อ่า จะรอดไหม
คือธุรกิจเราจะไปต่อยังไงพนักงานเราจะอยู่ยังไงสิ่งที่เป็นและเปลี่ยนไปตอนนั้นนะก็คือการกินกับการนอนหนึ่งคือกินไม่ลงไม่หิวเลยเออคือท้องอาจจะหิวเริ่มแสบท้องแล้วแต่มันไม่อยากกินอะไรเลยอะสองคือนอนไม่หลับหรือไม่นอน
อืม นอนไม่หลับ
สองสาม ชั่วโมงปุ๊บตื่นคือตอนแรกก็คิดว่าเอออาจจะเป็นแค่เป็นช่วงๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแค่ช่วงนี้แต่พอมันเริ่มเป็นแบบหนึ่งอาทิตย์คือชีวิตแบบพังอะเพราะว่าแบบเราเหนื่อยตลอดเวลาเราไม่มีกระจิตกระใจจะไปทำอะไรแม้แต่กิจกรรมที่เราชอบตอนนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบเออลองโหลดแอปอูก้ามาใช้ว่าแบบว่าเออเออลองหานักจิตวิทยามาคุยดูว่าแบบเฮ้ยเราเป็นอะไรแล้วเราสามารถแบบหาวิธีแก้ได้ไหมจริงๆสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีอาการแบบ
อืม
eating disorder จากความกดดันไม่ว่าจะเป็นจากคำพูดของคนอื่นความรู้สึกภายในจากตัวเองลองลองสังเกตตัวเองก่อนแล้วก็ลองหา วิธีเราว่าจริงๆมันมีหลายวิธีเนาะ solution ที่จะสามารถหาความช่วยเหลือที่เราต้องการได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเหมือนพี่อาร์มก็คือไปหาหมอ หรือว่าจะเป็นการหา support ในด้านอื่นๆอ่ะ คือใครที่มีเพื่อนหรือครอบครัวที่พร้อมจะรับฟังจริงๆเริ่มจากตรงนั้นก่อนก็ได้เนาะ เออ ถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเป็นหนัก แล้วก็มีอาการแบบที่พวกเราคุยคุยกันมา มันโอเคเว้ยที่จะแบบเอาตัวเองไปโรงพยาบาล แล้วก็บอกกับใครสักคนว่าเราคิดว่าเราป่วย ช่วงช่วงนี้เราว่า mental health มันเป็นอะไรที่แบบเป็นเรื่องปกติแล้วอะ
คือมันก็มีความเชื่อโบราณว่าการหาหมอจิตแพทย์ต้องเป็นคน
เธอบ้าอืม
บ้าเท่านั้น แต่จริงๆอยากบอกเลยนะคะว่าเหมือนแบบการได้พูดคุยกับจิตแพทย์หรือว่าการได้ไประบายการพูดเรื่องไร้สาระการพูดเหมือนเกี่ยวกับโลกของเราแล้วมีคนคนหนึ่งฟังแล้วเหมือนแบบเขาสามารถวิเคราะห์ได้ว่าอ๋อที่เธอคิดอย่างนี้เพราะมันแบบนี้อันเนี้ยปกตินะอันนี้ไม่ปกตินะ
อืม เอ้ยมันมันปกตินะเออมันเป็นได้ อืม ถ้าเกิดใครมีอาการเหล่านี้คือแนะนำให้ไปพบแพทย์ดีกว่าผู้เชี่ยวชาญที่เขาจะสามารถแบบวินิจฉัยโรคได้อะไรเงี้ย วันนี้ก็ขอบคุณพี่อาร์มมากนะคะ ที่มาแชร์
ด้วยความยินดีค่ะ
เออ เกี่ยวกับแบบ journey ของตัวเองในเรื่องของ eating disorder อะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนอะถ้าเกิดให้พี่อาร์มให้พี่อาร์มจบคลิปแล้วกันด้วยการแบบว่าเออให้กำลังใจคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้แบบแม่งไม่ค่อยมีความมั่นใจเลยว่ะรู้สึกโดนคอมเมนต์เรื่องหุ่นเรื่องหน้าตาเรื่องอะไรอย่างงี้เยอะ มีทริคอะไรที่แบบเราใช้ฮีลใจตัวเองไหม
จริงๆทุกคนสวยหมดนะทุกคนหล่อหมด
เออในแบบของตัวเองอืม
ใช่แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยน้ำหนักเราขึ้นแล้วอ่ะขอขอให้หนึ่งเคล็ดลับนะคะว่าตอนที่เรากินอ่ะเราไม่ได้กินวันเดียวเราอ้วนนะคะก็คือเราใช้เวลาหนึ่งเดือนสามเดือนดังนั้นนะจังหวะที่ลดน่ะมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
อืม อืม
นะคะแบบจะมาออกกำลังกายสามวันแล้วลดอันนี้เป็นไปไม่ได้นะทุกคนจะต้องเหมือนแบบมีความต่อเนื่องแล้วก็นึกถึงสุขภาพเป็นหลักคิดถึงแต่ตัวเองอ่ะก็คือแบบเราเปลี่ยนคำเช่นเราไม่ได้ลดน้ำหนักเราลดแฟตเราไม่ได้ลดน้ำหนักแต่เราให้อาหารให้สิ่งที่ดีกับร่างกายของเราเองนะมันก็จะช่วยได้แล้วก็เหมือนแบบคืออาร์มเป็นสายไม่ได้เคร่งครัดแบบคือเราลองมาทุกสายแล้วก็คือเหมือน
อืม อืม
ไอ เอฟ เลยหรือว่าไม่กินของทอดเลยไม่กินเส้นเลยไม่กินแป้งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆทุกๆคนอ่ะจะมีเวของตัวเองอามจะเดินทางสายกลางอามจะถามตัวเองตลอดว่าแบบไหนที่ใช่แบบไหนที่เป็นเราเพราะว่าเราต้องหาทางที่มันเป็นเราที่เราทำทุกวันได้แบบตลอดชีวิตเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะลดแค่สามเดือนแล้วหลังจากนี้จะปล่อยปละละเลยมันได้ดังนั้นเหมือนอามก็จะเลือกเลือกทางที่เหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือปรับหาทางจนรู้สึกว่าแบบนี้แหละเราอยู่กับมันได้ทั้งชีวิตเป็นไลฟ์สไตล์ของเราดังนั้นทุกๆคนต้องลองหาไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะแบบให้กำลังใจตัวเองเรื่อยๆนะคะว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังทำได้แล้วทุกอย่างต้องใช้เวลาแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยสามารถจะก้าวข้ามผ่านแบบวิกฤตต่างๆได้แล้วก็อยากให้ตัวเองแบบ
อืม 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 จริง อืม
มีความสุขรักตัวเองเยอะๆอันเนี้ยโคตรสำคัญเลยอะ
อืมเรื่องทุกอย่างหรือว่าพฤติกรรมหลาย
อืม
ๆ อย่างที่เราจะสามารถปรับได้เว้ยมันต้องเริ่มจากการรักตัวเอง เราต้องทำเพราะว่าเรารักตัวเองไม่ใช่เราเกลียดรูปร่างตัวเอง อยากให้ทุกคนได้ positive energy จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้ทุกคนกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊าย เย้